ฝากถึงโจรกระจอก โจรไม่ทำมาหาแดก ชอบปล้นของชาวบ้าน สิ่งที่ไม่ควรปล้นมีสองอย่างคือ 1. ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น 2. รถ taxi กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกทุกท่าน สาระแนนิวส์วันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมครับไปสาระแนเรื่องของชาวบ้านนะครับ ก็มีชาวบ้านรายหนึ่งนะครับเนาะ ไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อนั่นก็คือเซเว่นอีเลฟเว่น ซึ่งหลายคนรู้จักดีนะครับ ร้านที่มีโลโก้เลข 7 ท่านผู้ชม คนที่ไปซื้อนะครับ เขาเอาแบงค์พันไปจ่ายของท่านผู้ชมนะครับเนาะ แล้วก็พนักงานร้านเซเว่นนะครับ ดูนะครับ ข้างจอเลยนะครับ คือนะครับ พนักงานนะครับเขาก็หยิบตังค์พันจากลูกค้านะครับ แล้วก็นะครับเปิดลิ้นชักคึกคักคึกคักท่านผู้ชม ทำทีทำท่าเหมือนที่เราเคยเห็นนั่นแหละนะครับ แต่ไม่ได้เอาแบงค์พันยัดเข้าไปข้างในท่านผู้ชมนะครับ เอาแบงค์พันคอยลอยลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ทำทีทำท่ามาจับเหรียญไปทอน แล้วก็แบงค์ 20 แบงค์หนึ่งให้กับลูกค้านะครับ คราวนี้นะครับลูกค้า เอ๊ะ ทำไมฉันเอาแบงค์พันไปจ่าย ทำไมทอนมา 20 กว่าบาทไม่ได้นะครับ เถียงกันไปเถียงกันมา อีทางอีกพนักงานเซเว่นก็บอกว่าไม่ใช่ ในลิ้นชักไม่มีแบงค์พัน มีแต่แบงค์ 20 กับแบงค์ 100 นะครับ ก็เลยถกเถียงกัน ทางเจ้าของคนที่เขาซื้อของนะครับ เขาไม่ยอมท่านผู้ชมจ๋านะครับ เขาก็เลยขอดูกล้องวงจรปิด พอเปิดกล้องวงจรปิด โอ้โห มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นอย่างที่บอกนั่นแหละ ก็คือพนักงานนะครับทำทีทำท่านะครับจะเอาตังค์ใส่แต่เอาสอดไปข้างล่างนะครับเนาะ นี่ก็คือครับสาเหตุที่ร้านสะดวกซื้อนะครับที่เจอโจรไปปล้นนะครับ จะได้ตังค์ไม่เยอะ เพราะว่าเขาน่าจะรัดกุมเรื่องการปล้นท่านผู้ชมนะ เพราะว่าถ้าโจรปล้นไปก็จะได้ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับเนาะ ที่เหลือนะครับเจ้าของบริษัทเซเว่นเนี่ยเขาให้เอาไปเก็บในตู้เซฟนะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงหัวเข่าของพนักงานนั่นเองท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะ แต่เจตนาครั้งนี้นะครับของพนักงานร้านสะดวกซื้อร้านเซเว่นสาขานี้ท่านผู้ชม คือเจตนาไม่ดีแล้วท่านผู้ชม ก็คือนะครับคุณรับแบงค์พันเขาคุณเห็นอยู่เต็มๆนะครับ แต่ทำไมคุณทอนแบงค์ 20 กับเหรียญไปให้เขานะครับ คราวนี้นะครับพอเรื่องนี้นะครับถูกเปิดเผยในโลกโซเชียลนะครับ เจ้าของ CP ก็ออกมาแถลงการณ์เป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จัดการตอนหอยนะครับพนักงานสะดวกซื้อรายนั้นนะครับเนาะ แล้วผมว่าไม่ให้ปล้นร้านเซเว่นเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าคุณปล้นไปคุณก็ไม่คุ้มนะครับ เพราะว่าคุณออกมาปล้นครั้งหนึ่งนะครับ คุณจะได้ตังค์ไปแค่ 2,000 บาท แล้วรถ taxi นะครับ ช่วงนี้จะบอกให้ taxi หาเงินยากมากๆนะครับท่านผู้ชม ผมนั่ง taxi ประจำ ผมถามสารทุกข์สุขดิบกับคนขับ taxi นะครับ ซึ่งคนขับรถ taxi บอกว่าโอ้โหรถมันเยอะแล้วคราวนี้มันมีรถแกร็บรถเอิร์ธมาเยอะหากินยากมากนะครับเนาะ แล้วก็นะครับถ้าไม่สมัครตามเขาไม่โหลดแอปพลิเคชันรับลูกค้าตามแอปนะครับ ก็จะไม่ได้ลูกค้าเหมือนชาวบ้านเขานะครับ ค่าเช่ารถก็กินนะครับ ค่าเช่าบ้านก็กินนะครับ เอาไปเอามาเหลือเข้าบ้านบางวันไม่ถึง 300 บาทด้วยซ้ำนะครับเนาะ วันฟลุกๆหน่อยอาจจะได้ 500 บาท ฉะนั้นนะครับคนที่ไปปล้นรถ taxi นะครับ มึงหยุดเลยนะครับ มึงไปปล้นนู่นธนาคารนู่นปล้นร้านทองนู่น ปล้นเช้าจับเย็นนะครับ อันนี้ไม่ได้แนะนำให้ไปปล้นนะ ให้พิจารณาดูเอาเองนะครับ ว่าการที่ไปปล้นร้านทองนะครับปล้นเช้าจับเย็นนะครับ ไม่มีใครเหลือใครรอดนะครับ แล้วก็ปล้นธนาคารเหมือนกันรอดยากนะครับ ซึ่งสถานที่ที่ผมกล่าวมานี้นะครับ มีกล้องวงจรปิดเยอะมาก โดยเฉพาะร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยท่านผู้ชมนะครับเนาะร้านเล็กๆน้อยๆนี่มีอยู่ 4-5 จุดนะครับเนาะแล้วก็ร้านขายของชำท่านผู้ชมนี่นะครับ อยู่ข้างบ้านผมนี่นะครับเขาติดกล้องวงจรปิดไว้ทุกมุมเหมือนร้านสะดวกซื้อเลยนะครับ คนไปขโมยของเขานี่เขาเปิดดูนะครับแต่ร้านนี้นะครับเนี่ยขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ ร้าน VJ Mart นะครับอยู่ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยนะครับ คือเจอโจรขโมยนะครับ แต่ว่าเจ้าของร้านเขานะครับ อะลุ่มอล่วยให้ แล้วก็ตำหนิติเตือนบอกว่าทีหลังอย่าทำอีกนะ ถ้าทำอีกฉันจับคุณแน่นอน คุณเสียหน้าเสียตาแน่นอน ก็มีนะครับ คนไปขโมยก็นะครับ รับสารภาพนะครับว่าขโมยจริง ๆ นะครับ เพราะว่าเขาเช็คได้ท่านผู้ชม แล้วกรณีนะครับ ถ้าคุณไม่มีสตุ้งสตังค์นะครับ ไปขอเขาไปเซ็นเขานะครับ แต่อย่าไปเซ็นร้านเซเว่นนะร้านสะดวกซื้อเนี่ยปกติแล้วก็จะมีสมุดใบหนึ่งใช่ไหมหนูนะครับ จะมีสมุดใบหนึ่งเล่มหนึ่งนั่นแหละนะครับ มีรายชื่อนะครับ วันที่เซ็นจ่ายแล้วยังไม่จ่ายเขาก็จะมีแบบนี้นะครับเนาะก็ลองไปพูดไปคุยกับเขาไม่ใช่ว่าจะไปซื้อของเขาเนี่ยแล้วก็ทำทีทำท่าก้มงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแล้วก็หลอยใส่กางเกงในกระเป๋ามีกระเป๋านะท่านผู้ชม พวกโจรเนี่ยจะมักซื้อกางเกงในที่มีกระเป๋านะครับเนาะเพราะว่านะครับเวลาใส่ไปแล้วไม่มีใครกล้าล้วงท่านผู้ชมฉะนั้นนะครับกล้องวงจรปิดนะครับเขาบันทึกไว้นะครับเนาะ เอ๊ะ มีใครคอมเมนต์ว่า เอ้าทำไมเรียกกล้องวงจรปิด เอ้าก็ไม่รู้สิครับเขาพากันเรียกแบบนั้นนะครับเนาะมันก็เปิดอยู่แหละมันไม่ได้ปิดหรอกแต่ว่าเขาเรียกกันแบบนั้นนะครับเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครเป็นคนตั้งชื่อให้เป็นชื่อกล้องวงจรปิดนะครับเนาะทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ก็ฝากนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับเนาะหากินไม่ได้ก็อย่าไปลักไปโกงไปขโมยเขาเลยนะครับ ถ้ามันอดมันอยากจริงๆ ลองไปขอเขาดูสินะครับ เผื่อเขาจะให้นะครับ ร้านเขาใจดีก็มีนะครับให้ โดยเฉพาะผมนี่บอกตรงนะคนไม่มีจะกินจริง ๆ นะครับ ผมก็แบ่งให้นะครับ ไม่ได้แบ่งเงิน แต่ผมก็แบ่งอาหารให้ เพราะว่าคุณหิวใช่ไหมการที่คุณหิวเนี่ยนะครับ คุณก็อาจจะไปลักขโมยของเขา มันไม่ถูกต้องนะครับ กว่าเขาจะได้มานะครับ กว่าเขาจะซื้อมาเขาไม่ได้เอาใบตองไปซื้อนะเขาเอาเงินไปซื้อเขาก็มาขายกำไรเล็กๆน้อยๆนะครับ บาท2บาทสลึงก็มีนะครับ ฉะนั้นนะครับ ใครที่คิดจะปล้นสิ่งที่ผมบอกนี่นะครับ หยุดพฤติกรรมตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะครับ ห้ามปล้นเด็ดขาด เพราะว่าปล้นแล้วไม่คุ้มนะครับ คุณอยู่ข้างนอกเนี่ย คุณสามารถจะใช้ชีวิตไปหาสตุ้งสตางค์ได้เยอะ ถ้าคุณไปปล้นแล้วนะครับ การปล้นนะครับ ติดคุกนะครับ ชดใช้ค่าเสียหายเขาอีกโอ้โห ไม่ได้อยู่สุขนะครับ แล้วชีวิตอยู่ข้างนอกคุณยังไม่สุขแล้ว คุณไปอยู่ข้างในคุณคิดว่าจะสุขเหรอ ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา ไปถามคนที่เขาร้องเพลงนี้ก็แล้วกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราว เป็นข่าว เป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชมแล้วมีความเห็นอย่างไรเหมือนเดิมครับ คอมเมนต์มาใต้คลิป มาใหม่ลงก็มา เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าลืมกดติดตามไว้ เดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอน สวัสดีครับ